มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถามเขามาว่า ถ้าราคามันสำปะหลังนะครับ ขึ้นสามบาท อ่าสามบาทขึ้นไปนี่จะปลูกมันสำปะหลัง นะตอนนี้ราคาถูกอยู่เอาไว้ก่อน รอให้ราคาดีก่อนค่อยปลูก นะครับพี่น้องคือแนวใดพี่น้องได้ยินแบบได้ยินแบบนี้พี่น้อง ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ นะ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาเว้าถึงแนวโน้มราคามันสำปะหลังนะครับ ของปีสองห้าหกแปดนี่จะเป็นไปในทิศทางใดจะขึ้นหรือว่าจะลงนะเออเมื่อเออถ้าเกิดว่าราคาขึ้น เอฟ ซี บอกว่าจะปลูก เออถ้าราคาลงแบบเนี้ยเอาไว้ก่อน พี่น้องคิดแนวใดนะครับเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังในคลิปนี้นำกันนะครับก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้านะครับอยู่สวนมันสำปะหลังของผม มื้อนี้ อุณหภูมิ นะครับ อยู่ขณะนี้นะครับอยู่ที่สิบแปดองศา นะครับหนาวเออ นะ เมื่อวานนะครับผมไปสกลมานะ นะครับไปสกลมา เกิดสัตว์เกิดนครสกลบ่บันไดเกิดนครหนาวหนาวพร้อมติดโขงนะครับลงมาอยู่หมู่บัด ลงมาอยู่หมู่เกอ ก็หนาวอยู่ <laughs> แต่ว่าหนาวถอยอยู่นคร นะหนาวแห้งอีหลี ย้ำย้ำย้ำช่วงแรงๆเด้อสิบเก้าองศา เออช่วงแรงๆสิบเก้าองศา นะตอนนี้สิบแปดองศาก็ยังหนาวคือเก่า บ้านพี่น้องอุณหภูมิ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับนะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ นะคอมเมนต์มาบอกนะครับ เอาเข้าเรื่องมาเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าถ้าราคาดีขึ้นเอาสามบาทขึ้นไปเนี่ยจะปลูกมันสำปะหลัง เป็นพี่น้องพี่น้องเคยได้ไหนครับ โอ้ยสามบาท ปลูกตอนสามบาท แล้วเออ ปลูกไปแล้วถ้ามันลงได้ครับเห็นอะไร เห็นยังบ่ได้แล้วครับต้องถอนอย่างเดียว ครบขวบแล้วต้องถอนอย่างเดียว เออ เอาแล้วถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นพี่น้องระบาดเดี๋ยวพี่น้องเสียได้ไดครับ เอาเสียให้เวลาเกิดจะเข้าหนึ่ง นะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าสมมติว่าผมตั้งใจว่าเออผมสิเอาราคา ผมสิคิดคิดเพื่อไว้ อ่ะเพื่อมันขึ้น อ่ะเพื่อมันขึ้นอันลงนะไม่ใช่ปัญหาจังได๋ผมก็ปลูกคือเก่า แต่ถ้าใครที่บ่บ่ปลูกบ่ทันหยังเฮ็ดหยังเลยรอให้ราคามันสำปะหลังขึ้นก่อนค่อยปลูก โอ้ยพี่น้อง อันนี้ผมบ่ได้เว้าอ่าดูถูกเด้ แต่อยากให้เฮาคิดอยากให้พี่น้องคิดว่า ปลูกมื้อนี้มื้อหน้าอาจจะขึ้นก็ได้ยิ่งอ่ามีรัฐบาลเข้ามาซอยแก้ไขทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาซอยแก้ไขในเรื่องของราคามันสำปะหลังแล้วนะครับอ่าเข้ามาในเชิงรุกแล้วนะครับ ราคาเขาก็จะดีขึ้น ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไป สองสาม ปีนี่แหละแล้วก็จะมีลงเชื่อผมเลยเลย นะบอกได้เลยว่าราคามีขึ้น มันก็ต้องมีลง นะครับ ถ้าว่า ราคามันสำปะหลังช่วงนี้เนาะอ่ะ ราคามันต่ำอยู่ ราคามันต่ำอยู่อันนี้ผมบอกเห็นภาพเลย นะราคาต่ำอยู่ยังบ้านในปลูกรอราคาราคาดีก่อนพอราคาดีปุ๊บ พากันปลูกมาเนี่ยเกิดยังขึ้นอ่ะมันก็ดีอยู่แหละช่วงแรก นะครับพอใกล้สิเก็บเกี่ยวราคา drop ลง drop ลงถึงลงถึงลงน้อยลง เฮ็ดยังเฮ็ดได้ไดวะเนี่ยอ้าวต้องต้องถอนนะครับครบขวบแล้วต้องถอนไผสิบ่ถอนเอาเงินแม่นบ่ นะ ปลูกถูกยามมันแพงพอขายได้ราคามันถูกลง เป็นอะไรวะเนี่ยเจ็บหนัก คิดผิด บ่ว่าแค่เฮ็ดมันครับเฮ็ดอย่างอื่นคือกันนะครับต้องคิดให้กว้าง อย่าไปคิดแคบๆแค่อ่าแค่หัน คิดให้กว้างคิดเพื่อไว้ มีผมเห็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นคิดหลายๆเพิ่นโทรมาถามผม อ่า พี่กิตพี่เบนเออซื้อซื้อแท้ซื้อกิตเนาะอืมซื้อเล่นซื้อเบน เพิ่นบอกว่า ผมน่ะ เห็นเจ้าลงคลิปหลายผมก็ได้ความรู้หลายเติบแล้วแต่ว่าคิดเผื่อไว้ อ่าผมคิดเผื่อไว้ นะถ้าเกิดว่าเฮาปลูกไปแล้วมันมันเจอมันเจอปัญหาแล้ง แล้วเฮาสิแก้ไขแนวใด สิรับมือกับมันแนวใด อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าปลูกไปแล้ว เออผลผลิตมันบ่ได้ตามที่เฮาคิดไว้เฮาต้องเฮ็ดแนวใด อ่าเอาถ้าถ้าเกิดว่าปลูกไปแล้วแล้วมันเจอโรคระบาดนี่ สิเฮ็ดแนวใดดี คือ เอฟ ซี ท่านนี่อันนี้ผมขออนุญาตเอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง นะ คือเพิ่นคิดหลายครับคิดหลายทั้งๆที่บอกว่าอ่ะมีความรู้จากการที่ผมแนะนำหรือว่าอาจจะไปเบิ่งทางอื่นมาได้ความรู้เข้ามาหลายแต่ก็ยัง มี ทัศนคติแบบว่า บ่เชื่อมั่น ในจุดๆนั้นเอาความรู้มาแล้วเอายังบ่เชื่อความรู้เลยว่า เออสรุปแล้วกูสิเชื่อหรือกูสิคิดเผื่อคือจังซั่นจังซี่นะครับ โอ้ย ผมก็จักสิซอยแนวใดล่ะครับบัดนี้ นะต้องต้องซอยต้องเปลี่ยนคนแล้วบัด <laughs> นะ ผมก็เลยมานั่ง พูดคุยกับเพิ่นว่า ถ้าเราอยากจะเป็นมืออาชีพเฮ็ดมันสำปะหลังเป็นอีหลีเนี่ย ต้องเชื่อมั่นในความรู้ ต้องเชื่อตัวเจ้าของ อย่าไปคิดเพื่อผู้นั้นผู้นี้บ่ต้องไปคิดครับข้าเจ้าบ่ได้หาเงินให้ คิด คิดของเฮานี่เอาของเฮานี่เอามาเฮ็ดเอามาลงมือทำมันผิดก็คือแก้มันถูกก็คือนำไปพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับมันมีผิดพลาดตรงไหนเฮาก็แค่เฮ็ดในจุดๆนั้น อ่าผมเคยบอกเทื่อนึงว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าผิดพลาด ลบมันออกไปบ่ต้องได้คิดอิหยังบ่ต้องแก้อิหยังแต่ถ้าเกิดว่ากับมันสำปะหลังนี่ต้องแก้ครับเฮาต้องพยายามปรับแก้ทุกอย่าง นะต้องพยายามเฮ็ดสิ่งที่ว่ามันดีขึ้นมาสมมุติว่าเออเราปลูก มันไม่โต เฮาต้องไปแก้ไสครับ เออหาไปหาแนวมาฉีดไปหาปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้มาใส่หาปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้มาใส่ผิด ถ้าเราจะแก้เราแก้ตั้งแต่ดินผมบอกได้ว่าเริ่มต้นที่จะทำมันสำปะหลังแบบมืออาชีพต้องรู้ หลายอย่าง ต้องรู้ตั้งแต่จุดกำเนิดก็คือดินดินเป็นสิ่งสำคัญ เฮ็ดแนวใดให้ผลผลิตดีที่สุดดินครับ นะดินเป็นปัจจัยหลักเลย นะผมบอกหลายคลิปแล้วว่าดินคือปัจจัยหลักที่จะทำให้ผลผลิตดีหรือไม่ดี นะครับไอ้ที่ว่าเราจะใส่ใจกับมันสำปะหลังใส่ใจบ่ใส่ใจเฮ็ดให้ผลผลิตมันสำปะหลังไม่ดี บ่เกี่ยวถ้าดินดี นะมีธาตุอาหารมีอินทรีย์วัตถุ มี อ่าจุลินทรีย์จุลินทรีย์เอ่อมีหยังอีก มีคาร์บอนในดินมีอิหยังองค์ประกอบในดินหลายๆอย่างครบ ผลผลิตจะดีขึ้นและก็จะ แสดงให้เราเห็นว่าดินนั้นพร้อมแก่การปลูกพืชหรือว่ามันสำปะหลังหรือเปล่าเออนี่ อุ้ยลมแห้งลมแห้งแห้งหนาวครับ เออแห้งลมแห้งหนาว มันขึมเด้ครับ นะ มันขึมฝนฝนมันตกบางหม่องบางบอนบางแต่ว่าก็ยังฝนตกลิ้นอยู่มีฝนตกลิ้นอยู่ มันเย็นเย็นครับโอ้ยผมก็ใส่กางเกงขาสั้นไปนี่ นะ คือถ้าเกิดว่าเฮาวางระบบตั้งแต่แรกเริ่มเฮาสิบ่มีผิดพลาดถ้าผิดก็คือแก้ได้แบบง่ายๆเลยเพราะเรามีความรู้ นะถ้าเฮามีพื้นฐานดีเฮามีความรู้แน่น นะครับผมว่าเฮาไปรอดเฮาไปได้ อ่ะเดี๋ยวผมสิยกตัวอย่างในแปลงมันสำปะหลังของผมคือ ผลผลิตถามว่าดีบ่ ก็ไม่ดีเท่าที่ ตั้งไว้ นะ ปัญหาของผมอยู่ไสในแปลงมันสำปะหลังปัญหาก็คือ เงินเออเงินแต่ว่าผมทำได้แล้วนะครับตอนนี้ผมได้วางระบบอ่าเพิ่มธาตุอาหารขึ้นเข้าเข้ามาแล้ว นะครับก็คือสองกระสอบต่อสองไร่ถือว่าหลายเลยผมร่องเพื่อน นะครับเราก็เห็นมันสำปะหลังแบบนี้ซึ่งแตกต่างจากแปลงอื่นที่ผม ไปเห็นมา แปลงมันสำปะหลังของผมก็ถือก็ถือว่าคักเลยในพื้นที่บริเวณนี้รัศมีรอบๆโดยรวม เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าบ่ได้รองพื้นอิหยังบางคนก็รองพื้นโดยมูลสัตว์บางคนก็บ่ได้ใส่หยังก็มีแต่ผมใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นเป็นการเพิ่มธาตุอาหาร เพื่อ ให้พืชตั้งโตได้ ช่วงแรกได้ไว ให้เขาเป็นต้นใหญ่ให้เขามีรากหาอาหารนะครับให้เขามีทรงพุ่ม นะครับซึ่งซอยในช่วงที่ ตั้งต้น ซอยในช่วงแรกอายุหนึ่งถึงสามถึงสี่เดือน เหตุให้เขา อ่าเจอปัญหาภัยแล้งได้น้อยลง อ่า นะมันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่แต่ว่าเออ ผมเคยบอกไว้ด้วยว่า เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะเพิ่นบอกว่าปลูกมันสำปะหลังเป็นหยังต้นสูงต้นต่ำบ่คือกันแต่ว่ามันสิเป็นภูเขามันสิเป็นหม่องเป็นบอนบอนเป็นเวิ้งไปเลย เออบ่เท่ากัน สาเหตุเกิดจากอิหยังมันวะก็ดินคือเก่าครับ เออ ปัญหามันอยู่ดินเลย เฮ็ดง่ายๆถ้าต้นสูงต้นต่ำนั่น ดินอาจจะเป็นค่อนข้างไปกรดมาก แก้แล้วใดไปเอาปูนขาวมาใส่ครับโดโลไมต์มาใส่ก็ดีครับ นะถ้าปูนขาวจะได้แคลเซียมหลายถ้าโดโลไมต์มีทั้งแคลเซียมและก็แมกนีเซียม ได้สองอย่าง ไปเอามาหว่านไร่ละประมาณห้าสิบกิโล หรือว่าไร่ละกระสอบ อ่ามีขายอยู่มีขายอยู่กระสอบเราประมาณแล้วแต่หม่องแต่บ่อนเนาะราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบไม่เกิน ถ้าไกลเนี่ยไกล อ่าหม่องธุรกันดารเนี่ยอาจจะแพง นะถ้าหม่องขายปุ๋ยหลายๆล่ะอาจจะถูก นะหม่องใดใกล้เมืองก็ถูกหม่องใดห่างไกลเมืองก็แพงเป็นนั่นนั่น เอามาหว่านใส่ ช่วงเขาจะหว่านก็คือไถรอบแรกไถตากดิน หว่านเลยเออหว่านเลยคอยไถปลูกคอยไถตากดินไว้เขาเอิ้นว่าไถดะเอ้ยไถแปรครับไถเทื่อแรก นะพอไถรอบสองเขาก็ค่อยใส่มูลสัตว์หรือว่าอยากใส่มูลสัตว์พร้อมกันกับปูนโดโลไมต์ก็ได้แต่อย่าไปใส่ช่วงที่เขาจะปลูกเพราะโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวเขาจะมีความร้อน เฮ็ดให้รากพืชเสียหายตอนอันที่จริงเราควรจะได้รากพืชแต่ถ้าเกิดว่าปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ที่เราใส่ลงไปนี่มันมันมาพร้อมกันกับ รากพืช เขาจะเฮ็ดให้รากพืชเสียหายอาจจะเฮ็ดให้รากไหม้ อาจจะเฮ็ดให้รากฮ้อน นะหรือว่า รากไหม้นั่นแหละ อืม ต้องใส่ให้เป็นต้องศึกษาก่อนก่อนจะเฮ็ดศึกษาทุกอย่างเลย นะจะรองพื้นเออต้องใส่ยามใดต้องเบิ่งให้เป็นต้องรู้ให้เป็นต้องรู้ด้วย ไปศึกษาเมืองนะผมเฮ็ดคลิปไว้หลายแล้ว นะครับใส่มูลสัตว์ใส่ตอนไหนบางคนบอกว่าค่อยปลูกแล้วค่อยมาใส่ที่หลังได้บ่ มันก็ทำได้แต่ว่าประสิทธิภาพได้บัดเนี่ย ยามใดเขาจะได้กิน นะใส่มูลสัตว์นะแล้วใส่ปุ๋ยใส่ยามใดบัดเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่รองพื้นเลย รองพื้นอายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนใส่ได้เบิด นะแต่ว่าก่อนจะใส่ต้องศึกษาให้ดีศึกษาด้านใดเบิ่งดินน้ำเขามีความชุ่มชื้นบ่เขาเหมาะแก่การใส่หรือเปล่า นะครับวิธีใส่ใส่ด้านใดใส่ทั้งโคกได้บ่เออ หว่านทั้งร่องมันสำปะหลังเลยเอ้าเดี๋ยวมันก็ซึมลงไปมันสิซึมลงไปนะใด เออดินมันแห้งขึ้นยังเนี่ย นะต้องรอให้ดินชุ่มชื้นนะครับหรือว่าช่วงหลังฝนตก นะหรือว่าช่วงก่อนฝนตกจะดี ผู้ใดที่มีความรู้ในเรื่องของการดูพยากรณ์อากาศในสมาร์ทโฟน ในโทรศัพท์ รู้ว่าฝนสิมาฝนตกแห้งเออฝนส่งสีลิ้นลิ้นลิ้นเออหว่านใส่เลยใส่เหงามันสำปะหลังให้ฝนมาสะลงไปจังหน่อยหนึ่งให้เขาซึมลงไป ดีครับ นะไนโตรเจนบ่หายช่วงฟ้าครึ้มเนี่ย ช่วงฟ้าปิดเนี่ยผู้ใดบอกว่าไนโตรเจนสิหาย ฟ้าปิดเขาว่าพืชบ่ดูดธาตุอาหารอย่าไปใส่ปุ๋ยเด็ดขาดเพิ่นว่า พืชบ่ดูดธาตุอาหารทางใบเด้อบ่แม่นดูดธาตุอาหารทางดิน ทางดินเขาดูดได้ตลอดเวลาครับ ตราบใดที่เขาคายน้ำ นะตราบใดที่เขาเปิดปากใบ นะเขาดูดได้ถ้าเขาซุ่มซืนเขาก็ดูดได้คือกัน นะครับยิ่งเป็นน้ำขึ้นแม่นบ่ ยามคืนนี่เขาเอิ้นว่าเป็นช่วงที่พืชปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยพิษออกมา บริเวณใต้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆลองไปอยู่เด้ออยู่บ่ได้ครับมันร้อนๆอ้าวๆ เออ พยเฮาพยายามออกจากต้นไม้ยามมื้อคืน แต่ว่ายามเว็นเย็นดี แต่ผมเอิ้นถือว่าผม ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันว่ะ <laughs> อ่ะแม่นๆนั่นล่ะ นะ เอาเดี๋ยว <laughs> อ่าเดี๋ยวสรุปให้ฟัง นะ สำหรับ คนที่อยากจะ ปลูกในช่วงที่ให้ราราคามันดีก่อนค่อยปลูกท่านอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะถ้าเกิดว่าท่านปลูกไปแล้ว พอรอบสิถอน ราคาลง ท่านบ่ได้ราคาตามที่ท่านตั้งไว้แท้แน่นอน เพราะว่าปลูกมันใช้เวลาตั้งปีหนึ่งครับ นะปลูกมันใช้เวลาตั้งปีหนึ่งเด้อ เออบ่แม่นว่า เอาราคานี่ละเออข่อยสิปลูก บัดพอสิถอนสิเอาราคานี่มันบ่ได้เด้อบาดเนี่ย มันสิได้ราคาถือลงหรือว่าอาจจะได้ราคาร้ายขึ้นดีขึ้น อ่า นะครับ นี่มันสำปะหลังผมยังเขียวยังงามอยู่แต่ว่ามันกับใบแห้งใบเหลืองก็มีนี่ อันใบแห้งใบเหลืองนี่ที่คือธรรมชาติของมันสำปะหลัง เมื่อดินมันแห้งดินเริ่มบ่มีน้ำมันสำปะหลังสิไปเอาน้ำอยู่ไสเอาในลำต้นครับ เอาธาตุอยู่ไสเอาในลำต้นครับ เอามาใส่ เอาใบล่างมาใช้เพื่อไปเลี้ยงส่วนยอด ไปเลี้ยงส่วนอื่นๆของต้นพืช นะส่วนส่วนอื่นๆมีอย่างแน่ มีรากมีใบมีก้านมียอด นะหลายอย่างหลายแนว อันนี้คือธรรมชาติของมันสำปะหลังเป็นนั่นนี่เขาจะล่วงใบล่าง แต่ถ้าผิดธรรมชาติก็คือไปล่วงใบบนอันนั้นผิดธรรมชาติเป็นโรคเป็นหยังก็ว่ากันไปหาทางแก้ไขก็ว่ากันไป นะมื้อนี้เอาความรู้มาให้หลายแล้วบาดเนี่ย นะส่วนในเรื่องของราคา เออในเรื่องของราคาพี่น้องยันยันมาผมบ่บอกราคา ราคาเขาจะดีขึ้นนะครับ เออราคาจะดีขึ้นในช่วงปีนี้ นะช่วงเดือนเมษา นะครับเมษามีนาเมษา นะครับไปจนถึง กลางพฤษภา นะครับราคาจะดีขึ้นประมาณนึงนะครับอาจจะดีขึ้นหน่อยหลายกับรอรุ่นนะแล้วก็จะดีนะครับจะดีในรอบปีก็คือช่วงที่มันสำปะหลังนะครับจะอ่ามันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนะครับจะออกสู่ตลาดนะครับ อ่าก็ช่วงเดือน สิงหาเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกานะครับแต่ถ้าเป็นช่วงพฤศจิกาเนี่ยราคาจะดีที่สุดในรอบปีนะครับ เออเพราะว่า ทางผู้ส่งออก ต่างประเทศนะครับเพิ่นจะส่งออกในช่วงนี้ ราคาก็เลยดี นะเป็นช่วง ราคาที่แพงที่สุดแต่ว่าปีที่ผ่านมา บ่ไปใส่มาใส่เออเหมือนเหมือนจะทรงๆเหมือนจะลงด้วยซ้ำนะครับที่ผ่านมาพี่น้องอาจจะเห็นอยู่ ราคาบ่ไปใส่มาใส่ ทั้งที่เป็นช่วงที่ผลผลิตออกดีเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ จักบางคนก็บอกว่า คักเขากักตุนบ่เขาบ่ปล่อยสินค้าออกไปสู่ตลาดบ่ เออเขาเฮ็ดให้ ราคามันลงบ่เฮ็ดอะไร นะราคามันขึ้นอยู่กับว่าอ่ากับปัจจัยหลายๆอย่าง การส่งออกแน่ผลผลิตอ่าบ่มีคุณภาพแน่ นะการกักตุนสินค้าแน่การ อ่านการค้าระหว่างประเทศเออยังอีกสงครามสงครามเกี่ยววะมารู้กัน มีประมาณนี้นะครับเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเอาความรู้มาฝากพี่น้อง เอาก็ถือว่าหลายแนวนะครับผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืม กดไลค์ครับกดเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ มีความรู้อื่นๆนะครับที่อยากจะแชร์แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านได้รับรู้สามารถกดคอมเมนต์ใต้คลิปนะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ